ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี พร้อมฟังเทศน์มหาชาติแห่พระเวสสันดรเข้าเมือง ในเทศกาลวันสงกรานต์เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาธรรมสังเวชณสำนักสงฆ์บุญร่วมช้างล้อม หมู่ 18 ตำบลโคกปี่ฆ้อง อำเภอเมือง จังหวัดสระแก้ว ในวันที่ 11 และ 12 เมษายน พุทธศักราช 2567 กำหนดการวันพฤหัสบดีที่ 11 เมษายน 6 นาฬิกา พิธีไหว้ครู 9 นาฬิกา เทศคาถาพัน 10 นาฬิกา เทศมหาชาติ พระเวสสันดรชาดก 13 กัน 17 นาฬิกา พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ กลางคืนชมมหรสพสมโภชหมอลำเรื่องต่อกลอน คณะใจเกินร้อย นำโดยบอยสุริชัย ชมกันโต้รุ่ง
คนไข้สัญญาใจไว้กับอาย กับอายสั่งมาไลเจ้าลืมง่ายสั่งมาป่าปล่อยอาย ปล่อยอายให้ยืนเก้ออยู่ผู้เดียว
วันศุกร์ที่ 12 เมษายน 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ 12 นาฬิกา ถวายพระป่าสามัคคี 14 นาฬิกา ถวายน้ำสงฆ์แด่พระสงฆ์และรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ จึงขอบอกบุญขอเชิญชวน ร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกัน และขอเชิญท่านผู้ใจเป็นกุศล ร่วมจองเป็นเจ้าภาพพระป่าสามัคคี เจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพกัณฑ์เทศน์ เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมสมทบบุญได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่าน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ 0879587746 ท่านผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 179-841-5383 ชื่อบัญชีพระชัยยาบำรุงรักษ์ ร่วมงานบุญใหญ่ณสำนักสงฆ์บุญร่วมช้างล้อมในครั้งนี้ ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่